ขอไปยัดใส่แบบเป็น
ขนมดอกบัว
ดอกบัวสาวเกินร้อย
อะไรนะป้า
ดอกบัวสาวเกินร้อย
อ๋อ แสดงว่าป้าอยู่ร้อยเอ็ดมั้เนี่ย
ร้อยเอ็ดจ้ะ อยู่ร้อยเอ็ดสาวร้อยเอ็ดสาวเสรภูมิ
มาครับ พา FC มาเจอสาวร้อยเอ็ดว่างั้น
สาวเสรภูมิ
สาวเสรภูมิ <laughs>
สาวเสร
สาวร้อยเอ็ดสาวเสรภูมิมัด
ราชภัฏ
นี่ครับผมขนม
ร้อยเอ็ดนะจ๊ะ
ดอกบัว น้องทองแม่ใบเถอะ
แม่โมมันเขาเจ้าเขียนในผิด
อ๋อ
น้องทอมแม่โม
น้องทอมแม่โม
เออ เขาเจ้าเขียนในผิด
อันละ 5 บาท
เขียน
4 อัน 20มาป้าเนาะขายเนาะ
จ้า จ้า
เป็น
สี่อัน20
ป้าก็จะทอดสดๆร้อนๆอันนี้ใหม่ๆนะครับ
ใหม่ๆ ทอดขายไม่ทัน
ขายไม่ทันเลยร้านป้าเนี่ยครับผมนี่
แต่เงินไปลงหวยหมด
ดู <laughs> เบาๆเบาๆป้าอย่าเล่นเยอะ
เออ
เล่นพอได้ลุ้น
เล่นพอได้ม่วนละติ
เออ
เอาตัวละ10 บาทก็พอแล้วมั้งละติสมัยบ้านนอกเขาเล่นน่ะเนาะ
ครับผม
เออ
อ๋อนี่ป้าจะทอดมาแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวดูวิธีการทำของป้านะครับผม มาอุดหนุนป้าได้นะครับผมอยู่พิกัด พัทยากลางซอย
เออ
11นะครับประมาณนี้เป็นมาป้าเนาะ
จ้า ประมาณนี้แหละ
ป้าขายทุกมือป่ะครับเนี่ยมีมือหยุดป่ะ
ขายทุกวันขายทุกวันจ้ะ
ออกมาขาย
จ้า
จะประมาณจะโมงครับช่วง
ออกประมาณตี 4
โอ้มันได้สี่ที่
มาเข้าตลาด
ฮะ
ขายอยู่ตลาดตอนเช้า
อ๋อขายอยู่ตลาดก่อน
เออแล้วก็เลยมา
อ๋อแล้วก็มันอยู่นี่ต่ออีก
จ้ามาถึงต่ออีก
โอ้ป้าสุดยอดนะผม
เออ
คุณป้า
โอเค
คนร้อยเอ็ดเด้อ
คนเกินร้อย
มาอุดหนุนนะครับ
คนเกินร้อย
สาวใจเกินร้อยเหมือนกัน
สาวใจเกินร้อยอะไรอีกก็นั่นนี่ ฮัลโหล
บัวแจก
ว่า ได้ยิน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  เออ
ทอดร้อนๆสดๆ
เออเออ เออ เออเออ
พาไปดูที่แกทอดไว้เดี๋ยวลูกค้ามาเอาเนี่ยแกก็จะใส่แบบนี้
ฮะ อืม อืม
พิกัด
จ้า
พัทยากลางนะครับ
ค่ะ
มารถเข็นคันเดียวจบเลยป้าบอก มาอุดหนุนได้อุดหนุนได้
แค่นี้ก่อนนะยายกำลังคุยธุระอยู่
ขนม
เดี๋ยวค่อยโทรใหม่ กำลังคุยธุระอยู่เดี๋ยวค่อยโทรใหม่
ขนมดอกบัว สูตรโบราณ ดอกละ5 บาท เดี๋ยวไปดูแอบส่องวิธีการทำของป้า อ๋อ แป้งก็เฮ็ดเองเลยบ่ป้า
แป้งก็นวดเองเลยจ้า
แป้งก็ทำเองนะ เก่ง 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 ป้าเฮ็ดคนเดียว
โบราณ สูตรโบราณ
สูตรโบราณแท้
สาวร้อยเกิน
สาวเมืองร้อยเกิน
สาวเมืองร้อยเกิน สาว เจ้าอยู่ทางใดล่ะ ยังบอก
โอ้ย อยู่อันพุทไธสง ทางผ่านเมืองร้อยเกินนั่นแหละครับ แม่น ผ่านบ่ ผ่านบ่พุทไธสงอะ
โอ้ย ไปขึ้นรถไปก็หลับเลย บ่ฮู้จักหยังเป็นหยังดอกบัดนี้
ไปลง ตื่นขึ้นอีกเทื่อนึงอยู่ร้อยเอ็ดแล้วติป้า
ตื่นขึ้นเทื่อนึงฮอดร้อยเอ็ด
ป้าทอดเตาถ่านติเนี่ย
ทอดเตาถ่าน โบราณ โบราณ
สูตรโบราณของแท้จริงครับทุกคน ดู ดู ป้าเติมถ่านแล้วเนี่ย
เออ ของแท้
นี่ นี่ ของแท้ ของแท้ครับพี่น้อง
ต้องตรงจากลอสแอนเจลิส
ครับผม ผมก็นึกว่าป้าทอดเตาแก๊ส อ๋อ เตาถ่านนะครับ
เออ แก๊สมันลมพัด มาทะเลลมพัดมันทอดบ่ขึ้นหรอก
อ๋อ ครับ ลม บ่เอาเก้าอี้มานั่งพร้อม
บ่มีเวลาได้นั่ง
<laughs> ป้าบอกไม่มีเวลาได้นั่งเลยนะครับ ทอดไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ทอดทิ้งไว้ เดี๋ยวลูกค้าเดินไปเดินมา เดี๋ยวก็แวะมาอุดหนุนนะครับ สดๆ ใหม่ๆ
ไป
เนาะ
ก็ขึ้นไปข้างบนก็บัดนี้
ไปไหนครับ ไปขึ้นไปทางไหน
แล้วขึ้นไปทางบ้านพุ้นแล้ว ซอยกอไผ่พุ้นแล้ว พัทยาใต้
อ๋อ หม่องพักอยู่ทางพุ้นติครับอ๋อ
จ้า
เข็นไปเรื่อยๆ อย่างที่บอก
เข็นไปเรื่อย
ต้อง ป้าบอกขายดีนะครับผม แต่ตังค์ไม่มี ตังค์ป้าบอกว่าเอาไป
อันไป
ฝากรัฐบาล เอาไปฝากรัฐบาลไว้
ฝากรัฐบาลไว้ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ อยากได้รางวัลที่ 1
อยากได้ แม่นครับ
อยากได้รางวัลที่ 1 ที่ได้ อยากได้ยายอุดรนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
ยายอ้ออุดรบ่
อ๋อ
แต่ว่า
ป้าคนขยัน
บ่เอาเด้อ สิเอาไปซื้องัวให้คนเลี้ยง ซื้องัวให้แก่คนเลี้ยง
ครับ โอ้ ดู ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาเที่ยวในชายหาดนะ ร้อนมากเลยครับ เดินไปเมื่อกี้จะเป็นลมเลย อ๋อ อันนี้เป็นรถเปิดประทุน ว้าว รถท่องเที่ยวเปิดประทุน รถโรงแรมเนาะ
เออ รถโรงแรม นั่งเที่ยวรอบพัทยา มีไผลางมื้อมีฝรั่งผู้เดียว
แม่นบ่ครับ
นั่งหัวล้านไปผู้เดียว เอาแล้วบัดนี้
ไฟเบาๆ ไฟเบาๆ นะครับ ป้าก็จะทอดใจเย็นๆ มากเลย
ทอดใจเย็นๆ นะ ใจฮ้อนบ่ได้ตัว
ใจฮ้อนบ่ได้
ใจฮ้อนมันอมน้ำมัน
อ๋อ
ใจร้อนมันจะอมน้ำมัน
เด็ด
ไฟมันเรื่อยๆ
สูตรโบราณของแท้ของป้า น้ำมันก็ใช้น้ำมันใหม่ตลอด
น้ำมันใหม่ตลอดเลย
ครับ มันจะได้สวยเหลืองๆนะครับ
น้ำมันเก่าทอดบ่ได้แล้ว
แบบไอ้กรอบๆแบบนี้กับเขียวๆแบบนี้ อันไหนอร่อยกว่ากันป้า หรือแล้วแต่คนมัก
เออ พวกเด็กสมัยนี้มันกินแต่กรอบๆกัน
อ๋อ ครับ
ถ้าวัยสมัยเฮามันก็กินนุ่มๆแหละ
ครับ มันก็แล้วแต่ ป้าก็จะทอดไว้สองแบบนะ ลูกค้ามาบอกก็เอากรอบๆ ป้า ป้าก็จะหยิบคีบอันกรอบๆให้ ถ้าเอาแบบมาตรฐานของป้าก็เอาแบบนุ่มๆ
กรอบ
แม่นบ่ป้าบอก
วัยชรา วัยกลางคนก็กินนุ่มๆ
เออ <laughs> เสียงหัวมันคือยายแดงเนี่ยป้า มียายแดงไหม ได้เบิ่งบ่ เสียงหัว
สาวเหลือหน่อย เออ เขาเรียกว่าสาวเหลือน้อย สาวเหลือน้อย
สาวเหลือน้อย บรรยากาศดีนะครับผม นานๆ นานๆจะได้มาทีนะพัทยา อยู่กรุงเทพฯนะ ทำงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ
โดน
โดนๆ ได้ โดนๆ ได้มาเห็นน้ำทะเล
ตอนนี้นี่เล่นแล้วเหนียวเลย
เนาะ เหนียว
เล่นแล้วก็เหนียวเลย
ครับ
เหนียว น้ำทะเลนี่มันเค็ม เหนียว
สนใจโทร 0819830965 นะครับผม ขนมดอกบัวสูตรโบราณ อร่อย อร่อย ต้องลองครับ ต้องลอง ลองของป้า
ลองก็ไม่รู้
สูตรโบราณแท้
ของแท้ ของแท้ โอ้ บักขาม
มาอุดหนุนป้าได้เลย ป้าก็จะมาจอดขายที่นี่ประมาณจักโมงก็ป้า ตอนเช้าเลยใช่ไหม ประมาณ 9 โมงวะ
มาเวลานี้
อ๋อ ประมาณเที่ยงนะครับผม
เที่ยงกว่าๆ นี่
พัทยา อยู่หน้าซอยพัทยา ซอย 11 เลย
พัทยาเด้นี่ ลาวเกิดอยู่ร้อยเอ็ด แต่ลาวซื่อพัทยาเด้
บ่ ป้านะ โอ้ ป้าก็ซื่อพัทยาว่าซั่น
เกิดอยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่าซื่อพัทยา พ่อกับแม่ตั้งให้
ครับผม แม่
ก็คือว่าพ่อกับแม่มาพบรักอยู่พัทยา ก็บ่แม่น เพิ่นคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
คนบ้านเดียวกัน
ป้ามาขายอยู่พัทยาจักปีแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่เป็นสาวพุ้นบ่ครับ
โอ้ มันสิเข้า 20 ปีแล้วบ่
อ๋อ
20 ปีแล้วมั้ง
ครับ
ลูกเต้าก็อยู่พัทยาหมด
หากินอยู่นี่เนาะ เมืองท่องเที่ยวนะครับเนาะ
ลูกชายก็อยู่นี่ ลูกสาวก็อยู่นี่
ครับ
ลูกชายก็เปิดคาแคร์อยู่ซอยกอไผ่นี่
อ๋อ
คาแคร์ล้างรถ
ครับ
จ๊ะเอ๋
ขนมนี้ไม่เคยเจอนานแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ สูตรโบราณด้วยครับ
หาคนทำยาก
คนใจเย็น
ๆ ต้องรุ่นพวกเรา อันนี้ก็ 60 กว่าแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นพี่ แต่ก็เหมือนอายุ 28 เลย
เนี่ย
มาก เนี่ยเคยกินสมัยเด็กๆ ครับ ปู่ย่าตายายทำให้กินไง
แก่ 60 แก่เนาะ
แก่ ใช่ เราจิตใจต้องดี
ใช่
อย่าคิดมาก ตายเป็นตาย จริงๆ ตายเป็นตาย อะไรก็ตาม มันยังไงเกิดมาเพื่อตาย คิดง่ายๆ เข้าใจไหม
ครับ
เกิดมายังไงต้องตาย มันจะรวยขนาดไหน ถ้ามันไม่ตายโอเคเลย อันนี้มันก็ตาย เห็นไหม เป็นเจ้าเป็นอะไรก็ตายหมด
ครับ
อย่างเราก็ตาย เอาก็เท่ากัน ความตายเท่ากัน แล้วกลัวอะไร
ความตายเท่ากัน
ทำมาหากินลำบากช่างมัน ช่างมัน เอาขายยังไง
สี่ดอก 20 จ้า
สี่ดอก 20
อะไรนะ
สี่ดอก
สี่ดอก 20 บาท
20
สี่ดอก 20 บาท
เอา เอา
จะเอาไป
นาย
ตังค์ก็ไม่ใช่จะมีมากด้วยนะ
<laughs>
แต่ว่าก็จะมีมากอยู่ แต่ว่าต้องใช้เวลารอหน่อย
ได้ครับ มี
รอญาติแบ่งสมบัติ
มีไหม
รอญาติแบ่งสมบัติ
ครับ
เราเห็นคนอย่างนี้เราก็อยากอุดหนุนเนาะ
ใช่ครับป้า ใช่ครับ นี่ อันนี้
ไอ้เรามันก็เหมือน
นี่คุณ
คนหัวอกไม่ต่างกันนะ
คุณแม่ก็
ให้รวยๆ แข็งแรงแข็งแรงนะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือกันเลย
รวยๆ
รวย
รวยแล้วก็มีความสุข แล้วอายุยืนยาว อย่านอนติดเตียง
<laughs> ปั่นออกไปเที่ยวไอ้นี่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
แต่พี่ชอบออกกำลังกาย
อ๋อ ปั่น
ชอบออกกำลังกาย ปกติก็จะมาว่ายน้ำประจำแหละ
โอ้ แข็งแรงครับเนาะ
ชอบมาก ว่ายน้ำ ครับ ชอบมากเลย แต่คราวนี้เดินมาก็เสียดายกูไม่ได้หยิบไอ้เสื้อมาเปลี่ยนไง ถ้าไม่งั้นพี่กระโดดเหยงของพี่แล้ว พี่ไม่สนใจ พี่ก็เล่นของพี่คนเดียว
ครับ
แต่คราวนี้เรามีธุระจะมาธุระหน่อย
อ๋อ
ให้ขายดีแข็งแรงรวยๆ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนายแกมาดามเมียฝรั่งใช่ไหม
เออ นี่มาดามเมียฝรั่งเพิ่น
ปั่นออก ครับ
เพิ่นก็ได้มาปั่นจักรยานออกกำลังกาย สิ้นเดือนเงินก็มา
เออ
เป็นผู้มีบุญวาสนาก็ดีไป
ครับ เนาะ
นี่เขาเรียกว่า
ได้ผัวฝรั่ง
นรกกับสวรรค์ให้มาเบิ่งวอล์กกิ้งยามกลางคืน มีทุกรูปแบบ
<laughs> ธรรมดา
แต่ว่าต้นไม้ใหญ่อยู่ในซอยบ่อกิ้งนี่ กะเทยผูกคอตายเด้นี่
บ่
เพิ่นคือบ่ตัดออกบุ ปล่อยเลย ลาวก็อยู่หั่นเด้ วิญญาณเพิ่นก็อยู่หั่น ไอ้ดอกลาวอยู่หม่องม่วน ยามเขาเปิดเพลงเต้นลาวก็เต้น มันก็เออหั่นแหละ แสดงเขาเรียกว่าผีตายหม่องคนมักม่วนได้หาตายหม่อง
ตายหม่องคนมักม่วน ซอยเข้าไปข้างในมีแต่โรงแรมเลยแม่นบ่ป้า
เออ โรงแรมเลย บัดนี้สิย่างเด้อ บัดนี้ ขออนุญาตย่างเด้อบัดนี้
ย่างสิ จะเพิ่มย่าง สิเอาอยู่ เอาแปดแผ่นป้า เอา 40 บาท 40 บาท
ดอกเอ้ย ดอกบัว
40 บาท ดอกบัว อุดหนุนป้าก่อน ร้อนๆ เรา
บ่ได้อยู่กับที่
แม่นบ่ อ๋อ ป้าต้องเดินเข็นไปเรื่อยๆ นะครับ
คำว่าย่างนี่กับเข็นอันเดียวกัน เดินนี่
เดิน
ย่างมันคืออะไร เดินนั่นแหละ
อุดหนุนป้าก่อน
เออ นั่นแหละ มาพักผ่อน มาพักผ่อนที่พัทยา
ครับ แม่นครับ
ต้องเอาชุดว่ายน้ำมาตั๊วบัดนี้
เดี๋ยวป้า
จ้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววางไว้นี่แป๊บนึงครับ จ้า นี่นะครับผม กินหน้าร้านป้าเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ร้อนๆ อร่อยเลย
ต้องกินร้อนๆ นะถึงจะอร่อย
เนาะ
เออ กินฮ้อนๆ นะแซ่บ ค่ะ กินร้อนๆ นะแซ่บ อันนี้แหละสูตรโบราณแท้ เตากับเตาถ่าน
เนาะ
เออ คนขายกับโบราณอยู่หน่อยเด้ เพราะว่าใช้เงินสลึงอยู่แต่ก่อนน่ะ
แม่นเนาะ ทันสมัยเนาะ
ลักของพ่ออยู่กะต่าหมาก ของแม่อยู่กะต่าหมาก ได้สลึงหนึ่งก็ดีใจตายแล้ว
แซ่บครับพี่น้อง ใครที่มาเที่ยวพัทยาครับผม ต้องแวะอุดหนุนป้าได้นะครับ ขนมดอกบัวสูตรโบราณนะครับผม แผ่นละ 5 บาทนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ